พี่รอง เออ ข้าจะไปตามหมอหลวงมาช่วยชีวิต เออ อะ ไม่ทันแล้ว เจียงหู ช่วยชีวิตฉุกเฉิน ฉันขอยืมหน่อย เออ อะ เฮ้อ เอ๊ะ พี่รอง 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 ไม่ต้องร้องแล้ว ข้ายังไม่ตาย ก็คงจะถูกเธอบีบคอตายนี่แหละ นี่ ตื่นก็ดีแล้วนะ เถาผสมลูกอมเข้าไปแล้วหอมขนาดนั้น พี่แพ้ลูกอมได้ยังไง ไม่กินในชั่วพริบตาเหรอ เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันแพ้ผลไม้ <laughs> ก็เมื่อก่อนได้ยินเหล่าขันทีที่อยู่ข้างกายของพี่ พูดถึงอยู่ครั้งหนึ่งข้าก็เลยจำเอาไว้น่ะ แม้แต่พี่ใหญ่กับแม่ของข้าก็มักจะจำไม่ได้ ดม ทำไมบนตัวของหัวไชเท้าตัวนี้ถึงได้มีกลิ่นน้ำนมอยู่อีก แค่ได้กลิ่นนี้ก็รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก อืม เจ้าคนเหม็นๆอยู่ให้ห่างจากข้าหน่อย ไม่ได้หรอกนะ ข้าเพิ่งจะช่วยชีวิตนายเอาไว้ นายก็ดีกับฉันหน่อยไม่ได้หรอกเหรอ พูดจาหยาบคาย ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นว่าใบหน้าของเธอจะขาวผอมละเอียดขนาดนี้ จับแล้วนุ่มจัง บีบอีกทีสิ ช่างเถอะ เห็นแก่ที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ต่อไปนี้ฉันจะรังแกเธอให้น้อยลงหน่อย อะ หัวไชเท้า เจ้า เจ้าเป็นอะไรไป ข้าก็ไม่ได้ออกแรงบีบเจ้าอย่าแตะต้องขลุ่ยสิ ไม่เป็นไร วันนี้คงเหนื่อยนิดหน่อยน่ะ ฉันกลับไปพักผ่อนที่ห้องสักหน่อยก็คงจะหายแล้ว อาจเป็นเพราะวิชาอ่านใจขั้นสอง ใช้พลังมากเกินไป เลยทำให้ฉันไม่มีแรงเหลือแล้ว ถ้างั้นให้ฉันไปส่งเธอกลับบ้านนะ เอะ ไม่ต้องหรอก เจ้ารอท่านพี่อยู่ที่นี่เถอะ เขาไปตามหมอหลวงมาแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอพวกเราหายไป เขาจะเป็นห่วงเอาได้ เออ แต่ว่า เออทำไมรู้สึกง่วงจังเลยนะ ล่องลอย รู้สึกเหมือนจะติดตายแล้ว ถ้าลู่เหยียนเหลียงแบกฉันกลับบ้านไปนอนก็ดีสิ ฮ่า เอ๊ะ ลู่เหยียนเหลียงมาแล้วเหรอ อะ บุ้ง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  ฮุยเอ๋อ ฮุยเอ๋อ เฟยเอ๋อได้ยินไหม ตื่นสิเฟยเอ๋อ ตื่นสิ เอ๊ะ <laughs> ตื่นแล้วเหรอ เออ ดูท่าเราคงหนีไม่พ้นชะตากรรมการจมน้ำตายสินะ ไม่ต้องห่วงหรอก มีข้าอยู่เจ้าจะไม่น่าตาย เอ๊ะ หมายความว่ายังไง ใช่แล้ว ยังไม่ได้ถามท่านเลยว่า